สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนบ้านหนองนกอีดำค่ะ ชื่อว่าเทคโนโลยี IT VR Room ค่ะ
สำหรับห้อง VR Room ห้องแรก ประกอบไปด้วยส่วนที่อธิบายเนื้อหาบทเรียน ว่าในบทเรียนนี้จะประกอบไปด้วยเนื้อหาส่วนใดบ้าง และส่วนที่สอง เป็นการเสนอวิธีการใช้งาน และการอธิบายสัญลักษณ์การใช้งานภายในบทเรียน VR Room และส่วนที่สาม คือส่วนที่ติดต่อผู้พัฒนาเพื่อแจ้งข้อสงสัยหรือปัญหาต่างๆ และส่วนที่สี่ เป็นส่วนที่ให้ผู้เรียนคลิกเพื่อรับชมวิดีโอ ในการแนะนำการเข้าสู่ห้องเรียน IT VR Room ซึ่งจะนำเสนอวัตถุประสงค์การเรียนรู้ และวิธีการเรียนรู้ในภารกิจต่างๆ
ในรูปแบบวิดีโอ interactive ซึ่งจะมีคำถามสอดแทรกเป็นช่วงๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับวิดีโอ และเมื่อศึกษาเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้ว ผู้เรียนจะสามารถกลับไปที่ห้อง VR Room และคลิกที่ปุ่มดังภาพเพื่อเข้าสู่บทเรียน เมื่อผู้เรียนเข้าสู่ห้องเรียนที่สอง จะพบกับข้อความเพื่อนำทางการเรียนรู้ และคลิปวิดีโอการเรียนรู้จะเกี่ยวกับการทบทวนความรู้เดิมของผู้เรียน ผู้เรียนจะต้องโต้ตอบกับวิดีโอในลักษณะการตอบคำถาม และเมื่อเรียนรู้ผ่านวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้เรียนจะสามารถกลับมาที่ห้อง VR Room และคลิกที่ปุ่มทำภารกิจที่หนึ่ง เพื่อปฏิบัติภารกิจ โดยภารกิจที่หนึ่งนี้จะเป็นภารกิจในลักษณะของเกม เพื่อให้ผู้เรียนเดินไปหาคำตอบที่ถูกต้อง โดยจะต้องหลบหลีกปีศาจ ซึ่งหากผู้เรียนตอบถูกก็จะได้รับคะแนน ซึ่งเมื่อผู้เรียนเล่นจบเกมแล้ว จะสามารถทราบคะแนนและดูลำดับการเล่นของตนได้ จากนั้นจึงกลับไปที่ห้อง VR Room ซึ่งเมื่อผู้เรียนกลับมาที่ห้อง VR Room แล้ว สามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้ จากกระดานเนื้อหาเพิ่มเติม และเมื่อต้องการศึกษาเนื้อหาอย่างภารกิจถัดไป ให้ผู้เรียนคลิกที่ปุ่มประตู จะสามารถไปยังห้องเรียนถัดไปได้ และศึกษาเนื้อหาในรูปแบบเดิม คือคลิกที่วิดีโอเพื่อเรียนรู้ผ่านวิดีโอ interactive เรามาดูรูปแบบการเรียนรู้ผ่านวิดีโอ interactive กันค่ะ โดยผู้เรียนจะต้องโต้ตอบกับวิดีโอ โดยการตอบคำถาม ซึ่งหากตอบถูกจะได้รับดาวและไปเรียนยังเนื้อหาส่วนถัดไป และเมื่อถึงห้องภารกิจสุดท้าย จะมีปุ่มสำหรับให้ผู้เรียนกลับไปสู่ห้องเรียนเพื่อพบกับครูและเพื่อนร่วมชั้น เพื่อทำการสรุปความรู้ร่วมกันค่ะ